สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการในเรื่องของการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือความขัดแย้งนะครับระหว่างทางสหรัฐนะครับกับศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับหรือว่า International นะครับ Criminal Court นะครับ ไอ ซี ซี โดยทางเนื้อหาข่าวนะครับก็พูดถึงว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี เนี่ยได้กล่าวถึงการคว่ำบาตรของทรัมป์แล้วก็โจมตีศาล นะครับแล้วก็พูดถึงบรรดาเหยื่อของความป่าเถื่อนทารุณนะครับโดยผู้สื่อข่าวนะครับได้รายงานว่าสหรัฐนะครับไม่เคยเป็นกลุ่มบุคคล นะครับของศาลอาญาระหว่างประเทศณกรุงเฮก ดังนั้นนะครับพวกเขาก็กล่าวว่าศาลเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะนำพลเรือนสหรัฐ ในความพยายามสำหรับข้อกล่าวหาอาชญากรรม ต่อสงครามมนุษยชาติหรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ทีมบริหารของทรัมป์นะครับก็ได้รุดเดินไปไกลกว่านั้นนะครับได้ร้องเรียกว่า ไอ ซี ซี นะครับหรือศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ย ทุจริตคอร์รัปชันไร้ประสิทธิผล และมีอคติ โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับนายไมค์พอมพิโอนะครับเขาก็ได้กล่าวว่า พวกเรานะครับไม่สามารถและจะไม่รอเฝ้าดูในขณะที่ประชาชนของพวกเราเนี่ย ถูกคุกคามโดยศาลจิงโจ้ โดยทางผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่าในวันพฤหัสบดีนะครับพวกเขาได้ใช้การคว่ำบาตรใหม่ต่อบรรดาเจ้าหน้าที่ของ ไอ ซี ซี ทั้งหมด ที่กำลังทำการสอบสวนถึงพฤติกรรมของกองกำลังสหรัฐนะครับ และปฏิบัติการของ ซี ไอ เอ นะครับในอัฟกานิสถาน โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับได้กล่าวต่อไปอีกว่า พวกเขานะครับได้ให้การไร้ความสุขต่อพวกเรานะที่จะต้องลงโทษพวกเขา แต่พวกเรานะครับไม่สามารถอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ของ ไอ ซี ซี และครอบครัวของพวกเขาเนี่ย ได้เดินทางมายังสหรัฐนะครับเพื่อจะมาช้อปปิ้งสินค้า นะหรือว่าเดินทางท่องเที่ยว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การร่วมความสุขของเสรีภาพอเมริกา ในขณะที่ เจ้าหน้าที่เดียวกันนี้นะครับคิดถึงการฟ้องคดี แม้ว่าผู้ปกป้องของบุคคลเหล่านั้นนะครับจะเป็นเสรีภาพมาก ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับนาย มาร์คเอสเปอร์นะครับก็ได้กล่าวว่าสหรัฐนะครับยังคงมีสิทธิทางอธิปไตย และข้อผูกพันต่อการตรวจสอบที่เหมาะสมและจัดการบุคคลใดๆของพวกเรานะครับที่ถูกกล่าวหา การละเมิดของกฎหมาย ของสงคราม ทางผู้สื่อข่าวรายงานว่าการคว่ำบาตรใหม่นะที่ติดตามมาจากการ ตัดสินใจของวอชิงตันในปีที่แล้วนะที่ จะยกเลิกวีซ่าเดินทางท่องเที่ยวของหัวหน้าอัยการของ ไอ ซี ซี ฟาตูเบนซูดานะครับเธอผลักดันเพื่อการตรวจสอบและความพยายามที่เป็นไปได้ของกองกำลังสหรัฐนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เบนซูดานะครับได้กำลังพยายามที่จะฟ้องร้องผู้นำคนก่อนของซูดาน โอมา อัลบาเชอร์นะครับสำหรับการทารุณกรรม ที่ได้กระทำ ในดาเฟอร์ และเธอกำลังตรวจสอบนะข้อกล่าวหาอาชญากรรมสงครามอิสราเอล ในเขตยึดครองเวสต์แบงก์และกาซา บางอย่างนะครับที่สหรัฐต่อต้าน ทางนักวิเคราะห์นะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะทางกฎหมายทหารนะครับชื่อว่าบูธเฟนนะครับเขาได้กล่าวว่า ผมคิดว่านะครับสุดยอดนะของวิวัฒนาการของพวกเรา จากสาธารณรัฐนะครับไปสู่การเป็นจักรวรรดิหนึ่งนั้น ซึ่งเชื่อว่าพวกเราอยู่ด้วยมาตรฐานของพวกเรา และเป็น ตามลำพังผู้เดียว ผมไม่คิดว่า นั่นนะพวกเราเนี่ยควรจะมองไปที่การกระทำนะที่เฉพาะเจาะจงของนายทรัมป์ในการแยกตัวโดดเดี่ยว ทางผู้สื่อข่าวได้รายงานต่อว่านะครับด้วยการพุ่งเป้าหมายไปที่เบนซูดานะครับในฐานะเพื่อนผู้ร่วมงานการคว่ำบาตรใหม่ของสหรัฐเนี่ยได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับว่าศาลนั้นนะสามารถทำงานของพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิผลแท้จริงหรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม ทางโฆษกนะของเลขาธิการสหประชาชาตินะครับชื่อว่าสตีฟานนะดูจาลิกนะครับ เขาได้กล่าวว่านะครับ พวกเรานะครับได้ตั้งข้อสังเกตนะด้วยความห่วงใยต่อรายงานเหล่านี้ ของคำสั่งบริหารสูงสุดที่ให้อำนาจคว่ำบาตรต่อบุคคล บางท่านนะครับที่ศาล อาญาระหว่างประเทศ พวกเรานะชัดแจ้งนะที่จะยังคงต่อเนื่องที่จะติดตามอย่างใกล้ชิดมากต่อพัฒนาการใดๆต่อประเด็นนี้ ทางกลุ่มของสิทธิมนุษยชนนะครับได้กล่าวถึงการตัดสินใจของทีมบริหารของทรัมป์ ว่าอาจจะสามารถนะครับเป็นอันตรายต่อความสามารถนะครับของพวกเขาที่จะช่วยเหลือส่วนที่อ่อนแอที่สุดในเขตโซนสงคราม แต่ในขณะนี้นะครับสหรัฐได้ประกาศว่าพวกเขาไม่สามารถเชื่อถือ ไอ ซี ซี ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งจะบรรลุผล ความยุติธรรมต่อวาระของ อเมริกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาข่าวที่น่าสนใจ คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับนะก็ มีการเห็น ที่ไม่ลงรอยกันนะครับระหว่างสหรัฐกับศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือที่เรียกว่า International Criminal Court นะครับ ไอ ซี ซี นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงประเด็นนี้นะครับนักวิเคราะห์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะทางกฎหมายทหารก็มองว่าสหรัฐอาจจะมองว่าตนเองนะครับ เป็นการกระทำนะที่มีอธิปไตยมีความถูกต้องนะอันนี้ลักษณะที่ทางนักวิเคราะห์มองว่าเป็นลักษณะเขาเรียกว่า exceptionalism นะครับเป็นลักษณะของ เป็นชาติที่มีลักษณะพิเศษนะถ้าเราพูดแบบนั้นนะเราก็บอกว่าอเมริกาจะมองว่าตนเองเป็นจักรวรรดินะเพราะฉะนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับจึงไม่เห็นด้วย ที่ศาลอาญาระหว่างประเทศจะไปสอบสวนนะการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ สหรัฐนะแล้วก็ ซี ไอ เอ ด้วยนะครับอันนี้คือความเห็นต่างซึ่งเราต้องดูต่อไป เพราะว่าถ้าเกิดสิ่งนี้นะมันมีข้อขัดแย้งหรือมีความขัดแย้งเนี่ยนะแล้วพวกอะไรที่มันเป็นระหว่างประเทศเนี่ยนะครับมันไม่มีความน่าเชื่อถือหรือว่าไม่มีอำนาจแล้วสุดท้ายล้มไปเนี่ย มันก็จะเป็นจุดของชาตินิยมนะที่เกิดขึ้นนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถส่องติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ เราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ